ห้องน้ำว่างอยู่บ่ตัวนี้เอ้า โอ้ย เสียงอีหยังนี่ เท้าเท้าเท้ามานี่มานี่เท้ามานี่ มานี่
เสียงอีหยังล่ะอ้าย
โอ้ยมันไม่หยังหรอกครับ
หยังอะไรหยังอะเป็นหยัง
โอ๊ย
ฮะ
เจ้าอย่าปากดัง
เป็นหยังกัน
นี่
โอ๊ย
ไอ้นั่น
ให้เป็นหยังกัน โอ้ย
โอ้ยฟ้าๆมาเด้อเฮ้ย นี่เฮาเตรียมไว้ทาแล้วเครื่องดงเครื่องดื่ม เออ อย่าสุโดนเลยเด้อฟ้าวมาเอิ้นพ่อเสี่ยวมานำเออเออเออเฮานางทาอยู่นี่ละ
ฝ่ามาได้กินเบิร์ดนี่จากไอ้นี่
หั่นนะไอ้บุญจันทร์สิกินบ่ได้จ๋าขึ้นนะคักขนาดเออเออฟ้าวมาฟ้าวมา อืมเอิ้นแล้วเรียบร้อย มาหมานขนาด เอามากินน้ำแน่นั่น
โอ้ยมันจะสมมันจะกล้วยบานนะเอาเบิร์ดแค่สิกินตัวใดก่อน
เอาเสี่ยวสิมาเนาะก็ต้องอันนี้แน่ล่ะไปหาต้มไก่ไว้ถาเป็นหยัง
บรรยากาศก็ดี บรรยากาศ
มันก็ดีอยู่นั่นล่ะอ้าย แต่ว่าเสี่ยวสิมาได้ล่ะ
เฮ้ยมาไว้อยู่บ่เธอสิมาฮอด เธอสิมาฮอด
หมายความว่าจังใดจัง
ไปหากิจกรรมค่ะ
เสี่ยวมา สิ
โอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศ
อ้ายนี่ก็จังบอกอีหยังจังซั่นว่าข่อยบ่อยากไปข่อยบ่อยากไปเลยอ้าย
โอ้ยปานนี้มันหาโดนแล้วล่ะเจ้านั่นเซ่อซ่าแห้ง โอ้ย ใส่ล่ะ คือมีซีรีล่ะเอ้าคือนัดตะเฮามามันคือมีซีรีล่ะเฮ้ย
ไอ้แต่ไปทางไหนเบิดแล้ว
เอ้า ใส่นอคนบัดนี้ อ้าวคือเห็นตั้งแต่ของคนคือบ่เห็นบัดนี้
คนไปใช้เบิด
เอ้า มันเตรียมไว้ให้ผู้ใดอยู่คนคือบ่เห็น โอ้ยบ่ได้ดอกเฒ่า ข่อยสิเจ็บเจ็บท้องแหม
หื
ข่อยสิเจ็บเจ็บท้องข่อยไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
เออไปเบิ่งที่ล่ะ
เจ้านางถามันอยู่นี่ล่ะ
ไปถ่ายนี่ล่ะ
เออ
อุ้ยอ้ายข่อยละบ่ได้อยากเลยเด้อเนี่ยนี่ข่อยละบ่มักเลย
บรรยากาศดีเนี่ย
โอ้ย อ้าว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 โอ้ย โอ้ย
ผมว่าไงเราก็เอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยจังไดคือมาเจ็บท้องยามนี่เนาะบัดนี้
พ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวสิบ่มาบ่อ้ายโอ้ย
โอ้ย
จังไดคือมาเจ็บท้อง
โอ้ย
ห้องน้ำว่างอยู่บ่ตัวนี้เอ้า
โอ้ย
โอ้ย เสียงอีหยังนี่
โอ้ย
เท้าเท้า
ฟังฟัง
เท้ามานี่มานี่เท้ามานี่ มานี่
เสียงอีหยังล่ะอ้าย
โอ้ยมันไม่หยังหรอกครับ
หยังอะไร
โอ้ย
ฮะ
เจ้าอย่าปากดัง
เป็นหยังกัน
นี่
โอ้ย
ไอ้นั่น
ให้เป็นหยังกัน โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ็ดหยังกันน่ะ
อีหยังโอ้ยอีหยัง
ไทยกระท้องบ้าเซ็ต
เออเออขอยขอยขอยปวดท้ายซื่อ
เอา เอาไปทาเฮ็ดอีหยังจะเข้าไปสองคน
โอ้ย
โอ้ยเท่ากับว่าแต่ตัวสิบ่มาไว้เนาะ
กับวันแสกๆ
เนาะก็แม่น อีอย่าปากเด้ออย่าบอกไผเด้อโอ้ยอยากอายเด้อ
เท่า เท่า
พากันเปลี่ยนบรรยากาศบ่พวกนี้
มันการเปลี่ยนบรรยากาศในห้องน้ำเท่า
ห่วยเอาคือกันกันนะเฮา
เอาอยู่บ่เท่า
จัดคือกันท่าน
ไว้เท่านี้
เฮาเปลี่ยนคือกันท่าน
โอ้ย